ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการสาสุขพบประชาชนครับ
เราคือสาสุข ห่วงใยทุกคนพร้อมช่วยดูแลปกป้องสุขภาพไปด้วยกันเราเดินทางมาพบให้ความรู้และความฝันสู่ชุมชนที่รักใส่ใจสุขภาพเป็นที่ตั้ง ลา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  ลา ลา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  ลา ลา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  ลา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  ให้ความรู้เติมพลังให้ทุกคนแข็งแรงทุกทางเราสาธารณสุขเต็มที่พลังใจเต็มไปด้วยไมตรีสาสุข พบประชาชนทุกวันไม่ยอมเหนื่อยล้า เพื่อทุกครอบครัวและทุกเวลาสุขใจที่ได้ช่วยเหลือกัน สาสุข พบประชาชนออกเดินทางไปทุกถิ่นฐาน มุ่งมั่นเพื่อชุมชนในวันวานสู่อนาคตที่ดีของทุกคน เรามีความหวังความห่วงใยและผูกพันสุขภาพดีคือเป้าหมายสำคัญ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการสาสุขพบประชาชนครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยสวทเลยครับระบบ เอฟ เอ็ม คลื่นความถี่ เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์พบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีครับกับรายการสาสุขพบประชาชนนะฮะสาสุขก็คือสาธารณสุขนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับที่นำเรื่องราวข่าวสารสุขภาพนะฮะภารกิจของทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่นะครับก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายการดำเนินงานป้องกันแก้ไขนะฮะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่นำมาเสนอกันทุกสัปดาห์นะฮะบางสัปดาห์นี้อาจจะเว้นว่างไปบ้างนะฮะเนื่องจากว่าทาง เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขติดภารกิจนะครับวันนี้ก็เช่นกันครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ดีเจหน่อยปณพัฒน์แสงสีเรืองขอทำหน้าที่ตรงนี้แทนทางด้านของ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขนะครับเนื่องจากว่าจะติดภารกิจนะครับก็ได้ส่งข่าวมาว่าให้ดำเนินรายการทดแทนนะฮะในช่วงเช้าวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้ก็นับเป็น โอกาสอันดีที่ชาวจังหวัดเลยของเราได้ร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเยี่ยมสมาชิกและติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ณ จังหวัดเลยครับ โดยเมื่อวานนี้ครับวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One To Be Number One Friend Corner และติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One จังหวัดเลยครับ พร้อมเป็นองค์ประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ณ โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์อำเภอผาขาวจังหวัดเลย โดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนางทานตะวันจรูญพงศ์นายก เหล่ากาชาดจังหวัดเลยศาลทหารตำรวจ พลเรือนหัวหน้าส่วนราชการแม่บ้านมหาดไทยแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปด แม่บ้านตำรวจแม่บ้านสาธารณสุข สมาชิกเหล่ากาชาดคณะครูอาจารย์ผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดทั้งพ่อค้าประชาชนนะฮะนักเรียนโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ ได้ร่วมรับเสด็จครับคุณผู้ฟังครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีจังหวัดเลยก็ได้ดำเนินโครงการ To Be Number One โดยมีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการภายใต้คณะกรรมการดำเนินงาน To Be Number One จังหวัดเลยซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนครับมีภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน เน้นสร้างความเข้มแข็งสร้างเครือข่ายชมรมทุกประเภทให้เกิดความยั่งยืนครับคุณผู้ฟังครับ ซึ่งก็ถือเป็นโครงการที่ ป้องกันนะฮะป้องกันเยาวชนเนี่ยให้ไปหลงผิดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งปัจจุบันจังหวัดเลยครับก็มีเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง หกถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวนถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ ในจำนวนนี้ครับก็เป็นสมาชิกโครงการ To Be Number One จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยแปดสิบ คน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ฟังครับมีการดำเนินงานอำเภอ To Be Number One ครบทั้ง สิบสี่ อำเภอในจังหวัดเลยเราก็มีชมรม To Be Number One จำนวน เจ็ดร้อยสอง ชมรม แบ่งออกเป็นชมรมในชุมชนเนี่ย ห้าร้อยสามสิบสี่ ชมรม ชมรมในสถานศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชมรม และชมรมในสถานประกอบการอีก สามสิบแปด ชมรมครับ มีชมรมในเรือนจำและทัณฑสถานเนี่ยหนึ่งชมรม ชมรมในสถานพินิจหนึ่งชมรม ในสำนักงานคุมประพฤติหนึ่งชมรม แล้วก็ยังมีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One อีกด้วยนะฮะรวมทั้งสิ้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งครับคุณผู้ฟังครับเฉพาะในจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยของเราก็เป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับเงิน มีชมรม To Be Number One ที่มีผลงานระดับประเทศก็คือระดับเงินปีที่สองได้แก่ชุมชนเทศบาลตำบลเชียงคาน สอง กลุ่มดีเด่นก็ได้แก่โรงเรียนเลยพิทยาคมสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเลย และสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับก็มีอำเภอผาขาวก็คือโรงเรียน สันติวิทยาสรรค์ มีชุมชนเทศบาลตำบลปากชมเรือนจำจังหวัดเลยสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดเลยได้ผ่านการคัดเลือกในกลุ่มดีเด่นครับเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ และจังหวัดเลยก็ยังได้เชิญชวนหน่วยงานองค์กรต่างๆสมัครเป็นสมาชิกนิตยสาร To Be Number One แบบถาวรจำนวนถึงสามร้อยรายครับคุณผู้ฟังครับ เมื่อวานนี้ ก็ที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์อำเภอผาขาวนะครับก็ เป็นการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จเยี่ยมสมาชิกและก็ติดตามผลการดำเนินงานของโครงการ To Be Number One จังหวัดเลยครับซึ่งถือเป็นอย่างที่บอกครับก็เป็นโครงการที่ต่อต้านยาเสพติดนะครับป้องกันยาเสพติดโดยเฉพาะในเด็กๆและเยาวชนครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยจังหวัดเลยก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอดมีการบูรณาการหลายภาคส่วนนะครับคุณผู้ฟังครับในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดครับวันนี้ฮะวันนี้นะครับผู้จัดเองเนี่ยก็มีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ามานำเสนอกันครับคุณผู้ฟังครับ เพราะหลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยปลอดภัย มีรูปลักษณ์สวยดีนะครับแล้วก็ เยาวชนเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ล่อตาล่อใจดึงดูดใจเพราะว่าเขามีรูปลักษณ์ที่ดีไซน์ ออกแบบมาให้ทันสมัยแล้วก็ดึงดูดหาให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้าไปสัมผัสนะฮะเข้าไปเสพนะฮะบางคนก็บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ไม่มีควันนะฮะไม่มีอันตรายเท่ากับบุหรี่ปกติแต่จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อนที่ผิดนะครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเรามาพูดคุยกันหลังจากจบเพลงนี้นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
งามเอ่ย งามล้ำเมืองเลยให้เปรียบปรายได้ดังดุจเมืองฟ้า เทพแห่งศิลป์เสกสรรสร้างตระการตา ล้ำคุณค่าคู่เขตข้ามงามสมจิน มรกตหยาดหยดมาเป็นคุณเขา เป็นต้นเขาสรรพสิ่งแสนสุดสวยนาทีทองเลี้ยงพันไม้คล้ายเทพมวยสัตว์น้อยใหญ่ได้อยู่ด้วยคีรีคง งามผู้หลวงยังคงอยู่คู่อีสานงามตระการผู้กระดึงตรึงใจไม้ งามผู้ทอกผานกเขาผู้สวนสายงามผู้เรือผู้ข้างผู้ลมโล งามผู้ขอผู้กระแตและผู้หอผู้ป่าเปาะเลาะหินงามเย้ยคุณมิง ผู้ผาล้อมผู้บ่บิดงามงดจริง ให้คนิ่งผู้ลำดวนรันจวนใจ งามเอ่ยงามน้ำใจไทยเลยให้ชวนเชยชิดชมสมสมัย งามพิษพักพันผุดพองยิ้มละไม ยามเยืองกราแย้มยุยวนชวนคนึง งามวาจางามภาษาวจีแจว งามเพลิดเพลิววัดวาสัทธาสนอง พุทธศาสตร์น้อมนำจิตตามฮีตคองงามคันลองวัฒนธรรมวิถีชน งามไทยเลยไทยดำงามไทยใต้ งามทั้งไทยพวนลีลือไทยภูเขา ลายเชื้อชาติรวมกันไว้ให้เป็นเรา สองฝั่งโขงไทยลาวสานสัมพันธ์ งามสายน้ำงามก็แก่งแอ่งน้ำสวยงามน้ำเหืองน้ำพวยงามน้ำสารงามน้ำพองน้ำโขงท่าอนันต์ งามน้ำเลยงามน้ำมันจันลงเรา
ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้นะครับหลายๆจุดหลายๆพื้นที่เนี่ยก็ยังคงเฝ้าระวังนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ติดตามข่าวสารสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลย Facebook Fanpage นะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยหรือว่าหน่วยงานสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ ก็ได้เช่นกันครับก็จะมีข่าวสารสถานการณ์ชายแดนมาอัปเดตทุกวันนะเกือบทุกวันเลยนะครับในช่วง สายๆช่วงเที่ยงนะครับก็จะมีการแถลงข่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบความคืบหน้าต่างๆในการจัดการปัญหาเรื่องความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาครับติดตามได้ผ่านทางเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยหรือจะเป็นสวทเลยนะครับหมุนคลื่นจูนคลื่นมาได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ ช่วงนี้นะครับก็มาติดตามเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่ตั้งใจนำมาเสนอคุณผู้ฟังในวันนี้ครับซึ่งบุหรี่ไฟฟ้านั้นคนส่วนมากก็มักจะเข้าใจผิดคิดว่า บุหรี่ไฟฟ้านั้นปลอดภัย รูปลักษณ์สวยดูดีนะฮะส่งผลทำให้เด็กๆวัยรุ่นหรือว่า วัยที่เขากำลังอยากรู้อยากลองเนี่ยนะครับนิยมสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับคุณผู้ฟังครับบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีอันตรายมากกว่าที่คิดครับ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้ได้รับนิโคตินจากการสูบที่น้อยครั้งกว่าการสูบบุหรี่ธรรมดาแต่ว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งครั้งนั้น ส่งผลให้มีนิโคตินถึงสมองในสิบวินาที มากกว่าที่สูบบุหรี่หนึ่งมวนนะครับบุหรี่ไฟฟ้าประกอบด้วยสารเคมีมากมายครับคุณผู้ฟังครับผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีทั้งแบบเฉียบพลันนะฮะทำให้ปอดอักเสบรุนแรง แล้วก็ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจระยะยาวด้วย และที่สำคัญนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังประกอบไปด้วยสารที่ เป็นสารก่อมะเร็งครับคุณผู้ฟังครับ อาการของโรคปอดอักเสบรุนแรงจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดอักเสบรุนแรงจากบุหรี่ไฟฟ้าส่วนใหญ่ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการไข้หนาวสั่น ไอหายใจลำบากแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวครับคล้ายกับการติดเชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรีย แต่พบว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเช่น คลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย ซึ่งผู้ป่วยทุกคนมีภาพเอ็กซเรย์แล้วก็ ซี ที สแกนปอดเนี่ยก็มักจะพบเห็นความผิดปกติคือมันจะเป็นฝ้าขาวที่ปอดนะครับ แล้วก็ หายใจไม่สะดวกหายใจจะไม่ไหวนะฮะคุณผู้ฟังครับ ในปัจจุบันครับเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นอุปกรณ์ยอดนิยมในหมู่วัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานด้วย รูปร่างและการใช้งานที่ สะดวกง่ายนะฮะ ไม่มีควันด้วยนะฮะทำให้เป็นที่นิยมแล้วก็เข้าใจกันว่าไม่ร้ายแรงเท่ากับบุหรี่แบบบุหรี่แบบธรรมดาแบบมวนนะครับคุณผู้ฟังครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปครับมีความร้ายแรงเทียบเท่ากับบุหรี่แบบมวนได้เช่นกัน และยังคงมีกลุ่มวัยรุ่นที่ยังคงเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้เขาเลิกสูบบุหรี่แบบธรรมดาได้บุหรี่แบบมวนได้นะฮะ ซึ่งในปัจจุบันครับยังไม่มีข้อมูลนะฮะที่จะสนับสนุนได้เพียงพอว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นจะสามารถช่วยทำให้เขาเลิกสูบบุหรี่มวนได้ แต่แพทย์ไม่แนะนำนะฮะว่าการสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นแบบมวนแบบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เพราะบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้อย่างที่บอกไปครับมีสารต่างๆรวมทั้งมีสารก่อมะเร็งด้วย บ้างก็เชื่อว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ทำให้เป็นมะเร็งปอดเนื่องจากไม่มีสารก่อมะเร็ง แม้ว่าในปัจจุบันครับยังไม่มีข้อมูลเพียงพอว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดมะเร็งปอด แต่ว่าภายในบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีสารครับคุณผู้ฟังครับมีสารที่ทำให้เกิดการเป็นมะเร็งได้เช่นสารที่ชื่อว่าโพไพลีนไกลคอนแล้วก็กลีเซอรีน ถ้าหากสูดดม อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองปอดได้แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดหอบหืด บุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสาเหตุในการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบด้วยโรคเส้นเลือดสมองโรคความดันโลหิตสูงหลอดเลือดหดตัวนะฮะมีอาการเหนื่อยง่ายในคนที่อายุน้อยๆนะฮะพวก อายุน้อยๆเนี่ยฮะเด็กๆนักเรียนเนี่ยนะครับเยาวชนเนี่ยนะครับอายุน้อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้ บางคนก็เชื่อว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยลดการเกิดโรคที่เกี่ยวกับปอด และทำลายปอดน้อยกว่าการสูบบุหรี่แบบมวน อยากจะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีกลไกการทำงานที่ไม่มีกระบวนการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ธรรมดานะครับ ทำให้ผู้สูบเนี่ยลดความเสี่ยงที่จะได้รับสารที่เป็นอันตรายจากการเผาไหม้บางตัวเช่นน้ำมันดินหรือทานะฮะและคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งและโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แต่นะฮะมีคำว่าแต่แต่ทำให้เกิดโรคอื่นซึ่งร้ายแรงได้เช่นกันนั่นก็คือโรค ปอดอักเสบรุนแรงจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังครับ อาการของโรคเรียกได้ว่าเป็นภาวะกึ่งเฉียบพลันนะฮะอาจจะเกิดใน ทันทีก็ได้นะฮะภาวะลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอด และอาจจะเกิดการเสื่อมสมรรถภาพทางปอดได้เช่นกันครับ หลายคนก็ยังมีความเชื่อว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ทำให้ติดหรอกไม่ติดเหมือนการสูบบุหรี่แบบมวนที่ต้องสูบแบบ มวนต่อมวนนะฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับคุณผู้ฟังครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีสารนิโคตินที่ทำให้เกิดการเสพติดแล้วก็นำไปสู่การสูบบุหรี่มากขึ้น ทำให้ร่างกายเนี่ยเสพติดการสูบบุหรี่ ดังนั้น บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะฮะไม่ได้ช่วยให้เลิกบุหรี่แบบมวนได้นะครับ แม้มันจะไม่มีควันก็ตามแต่ว่าโทษก็ร้ายแรงไม่แตกต่างกันนะครับ หลายคนมีคำถามว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลต่อสุขภาพปอด เนื่องจากเป็นเพียงแค่ไอน้ำหรือเปล่านะฮะ หลายๆคนครับมักจะเข้าใจผิดคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่แบบมวนบุหรี่แบบที่เราเห็นทั่วๆไปแต่อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วเนี่ยควันจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมัน มีสารพิษคือควันมันน้อยนะฮะแต่มีสารพิษที่ก่อให้เกิดโรครวมอยู่ด้วยทั้งโลหะหนักเช่นนิกเกิล ดีบุกและตะกั่วซึ่งก่อตัว กลายเป็นโมเลกุลขนาดเล็กๆนะเป็นฝุ่นขนาดเล็กๆ หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ สามารถสร้างผลเสียต่อระบบหายใจ ที่เป็นเหตุทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบเฉียบพลันได้ครับคุณผู้ฟังครับ โรคปอดอักเสบรุนแรงจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวนะฮะมันอาจจะเกิดเฉียบพลันได้ ดังนั้นกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับเขาก็มีข้อแนะนำให้ความรู้ถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้ามีดังนี้นะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสพ ยาสูบนะครับหรือเสพนิโคตินที่ใช้การทำให้สารน้ำเกิดความร้อนและระเหยเป็นไอน้ำมาให้สูดให้ดมนะครับมาสูดมาสูบ โดยที่ไม่เกิดควันจากการเผาไหม้ ผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าในตลาดมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยมีสารนิโคตินเป็นส่วนผสมอยู่ในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า การสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้ติดสารนิโคตินได้ครับ และในส่วนของละอองควันที่สูดเข้าปอดเนี่ยนอกจากมีสารนิโคตินแล้วเนี่ยก็ยังพบสารเคมีจำนวนมากที่ใช้ในกระบวนการผลิตและปรุงแต่งกลิ่น รส เช่น แอล ดี ไฮโพลีไซคลิก อะซิโตนและโครเมียมซึ่งสารเคมีที่พูดไปเนี่ยนะฮะ ล้วนแต่เป็นอันตรายต่อร่างกายทั้งสิ้นนะครับรวมทั้งเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งได้ ดังนั้นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีโทษนะฮะเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพครับ สารนิโคตินที่มีอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีผลต่อสุขภาพเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับว่ามันมีผลยังไง ผลต่อระบบประสาทส่วนกลางครับก็ทำให้เกิดอาการเวียนหัว วิงเวียนนะฮะรบกวนการนอนหลับนอนไม่หลับนะฮะนอนหลับผิดปกติมีอาการปวดหัวแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการไหลเวียนของเลือดด้วย ส่วนผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารนะก็ อาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ โรคท้องร่วงมีอาการคลื่นไส้ ปากแห้ง กรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อย และโรคมะเร็งในทางเดินอาหารครับ ส่วน มีผลต่อระบบกล้ามเนื้อก็คือ เรื่องของกระดูกสันหลังครับก็จะทำให้มีการเสื่อมของกระดูกสันหลัง มีอาการปวดข้อปวดเข่านะฮะแล้วก็การสั่นของร่างกายครับลองสังเกตนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าใครติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะสังเกตอาการเหล่านี้ได้อย่างน้อยก็เห็นเวลาเขาสั่นนะฮะ โรคหัวใจและหลอดเลือดนะก็เกิดภาวะหลอดเลือดแข็งและเพิ่มการเกาะเป็นก้อนในกระแสเลือด อัตราการเต้นของหัวใจในผันผวนนะฮะมันมัน เต้นของหัวใจช้าบ้างเร็วบ้างนะฮะไม่เป็นจังหวะ ความดันก็จะสูงด้วยนะความดันโลหิตเพิ่มขึ้น โรคหลอดเลือดหัวใจ นะครับหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็คือผลที่กระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ส่วนระบบหายใจแน่นอนครับหายใจที ทำให้เกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคปอดอักเสบ รุนแรงนะฮะอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับโรคหลอดลมหดเกร็งและโรคมะเร็งครับทั้งนี้คุณผู้ฟังที่อาจจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเอ๊ะ <coughs> ขออภัยครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะอาการแบบนี้มันใช่หรือเปล่าเกิดกับคนในครอบครัวหรือตัวของคุณผู้ฟังเองเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือเสิร์ชหาข้อมูลได้นะฮะเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางหลายๆช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกับแพทย์กับหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขหรือว่าจะสอบถามสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะฮะลองโทรไปที่สายด่วนหนึ่งสี่สองสองกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ข้อมูลที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้ ผู้จัดไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะฮะมันเป็นข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่นำเอาข้อมูลเหล่านี้ ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ได้ฟังนะฮะได้ได้ตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่มีอันตรายนะครับมีอันตรายแล้วก็ถือว่าร้ายแรงด้วย ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีความรุนแรง มากขึ้นอยู่ทุกวันทุกวันนะฮะทางหน่วยงานภาครัฐก็มีการเร่งปราบปรามนะครับอย่างจังหวัดเลยก็จับได้ล็อตใหญ่เมื่อสักเดือนที่แล้วมั้งครับคุณผู้ฟังครับที่มีการ จับผู้ค้าได้นะครับไปทลายแหล่งค้าก็ได้ของกลางมาเยอะเหมือนกันนะครับส่งผลกระทบต่อสุขภาพและอารมณ์อย่างที่บอกไปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตเนี่ยนะครับ ในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับประชุมครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงวันที่ เก้า เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีนะครับก็มีการเห็นชอบ เสนอมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย กำหนดมาตรการป้องกันการเข้าถึงและใช้บุหรี่ไฟฟ้า ในสถานศึกษา ทุกระดับนะครับ เพื่อป้องกันการเข้าถึงและการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา และสถานที่ทำงานในพื้นที่ส่วนราชการในสังกัดและองค์กร ที่อยู่ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับคุณผู้ฟังครับก็มีการ ออกประกาศต่างๆเข้ามานะฮะให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามเป็นมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เรามาดูมาตรการกันนะครับมาตรการแรกก็คือการสร้างความ ตระหนักรู้เท่าทันพิษภัยและโทษของบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งต่อสุขภาพร่างกาย และก็โทษทางอาญาด้วยนะไม่ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของร่างกายนะครับแต่มีโทษทางกฎหมายด้วยครับคุณผู้ฟังครับคือสร้างความตระหนักรู้ให้เท่าทันทั้งพิษภัยแล้วก็รู้เรื่องโทษด้วยโทษที่จะเกิดขึ้น ให้แก่นักเรียนนักศึกษาข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารการศึกษาทุกระดับและก็เจ้าหน้าที่นะครับเช่นมีการสอดแทรกเนื้อหาหรือว่าหลักสูตรการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับ สร้างความรู้เท่าทันพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ามีกิจกรรม ต่างๆในโรงเรียนในสถาบันศึกษานะครับมีสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆอาจจะมีป้ายปิดติดไว้นะว่าห้าม พื้นที่ปลอดบุหรี่นะบุหรี่ไฟฟ้านะครูก็สูบไม่ได้นักเรียนก็พกพาไม่ได้นะตรวจจับเจอเนี่ยต้องมีความผิดนะครับ แล้วก็ให้ผู้รับผิดชอบสถานศึกษาหรือว่าสถานที่ทำงานเนี่ยจัดให้มีเครื่องหมายอย่างที่บอกครับมีป้ายมีเครื่องหมายแสดงให้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อเช้าขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับก็เห็นป้ายนี้เหมือนกันที่โรงเรียนของลูกนะครับว่า สถานที่แห่งนี้โรงเรียนแห่งนี้เป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วก็ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นครับสอดส่องดูแลหรือป้องกันมิให้นักเรียนนักศึกษา ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการสูบ การครอบครองการจำหน่ายหรือว่าสนับสนุนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และหากมีการตรวจพบนะฮะหรือมีการร้องเรียนกล่าวหา หรือกรณีเป็นที่สงสัยว่า ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารด้วยนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการทางวินัย ตามอำนาจหน้าที่ทันทีครับคุณผู้ฟังครับ นี่ก็เป็น มาตรการนะฮะมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนะครับกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ประกาศกำหนดมาตรการนี้ขึ้นมาเพื่อที่ป้องกันไม่ให้มีมีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ในสถานศึกษานะครับเพราะว่าเยาวชนเนี่ยเป็นอนาคตที่ ที่สำคัญที่เขาจะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเราต้องการสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพนะครับบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อาจจะต้องที่มีลูกอยู่ในวัยอยากรู้อยากลองเนี่ยนะครับ อาจจะต้องตรวจสอบกระเป๋าของลูกนะกลับบ้านเนี่ยลองดูซิว่าเอ๊ะในกระเป๋านักเรียนไปโรงเรียนแต่ละวันของลูกๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันสิ่งแปลกปลอมหรือว่า มันผิดสังเกตนะครับบางทีเด็กอาจจะปิดห้องอยู่คนเดียวนะครับไปสูบผัดสูบบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ แต่เนื่องจากว่ารูปลักษณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมันมีหลายรูปลักษณ์ที่อาจจะดึงดูดล่อตาล่อใจเด็กท่านอาจจะเห็นเป็นรูปกล่องดินสอเล็กๆนะฮะเป็นกบเหลาดินสอหรือว่าเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆเป็นตัวการ์ตูนเป็น ทำไดนะฮะแฟลชไดต่างๆนะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้นะต้องขอความร่วมมือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันกับคุณครูนะครับในการกวดขันดูแลบุตรหลานของท่านครับเพราะว่าคุณครูเนี่ยก็ถือเป็นพ่อแม่คนที่สอง ของลูกๆของเรานะฮะเรา ในขณะเดียวกันพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ปกครองก็ควรสังเกตพฤติกรรมบุตรหลานและก็คอยตรวจสอบดูแลอย่างใกล้ชิดให้ความรู้สร้างความตระหนัก ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า ให้กับกลุ่ม เด็กเยาวชนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับซึ่ง เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีการเร่งปราบปรามอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้นนะฮะ มีจับนะฮะมีความผิดนะฮะความผิดทางอาญานะครับความผิดตามกฎหมายนะครับนอกจากส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังมีความผิดตามกฎหมายด้วยครับเวลาในวันนี้หมดลงแล้วครับคุณผู้ฟังครับกลับมาติดตามรายการสาสุขพบประชาชนได้ใหม่ในเช้าวันพฤหัสบดีทุกๆเช้าวันพฤหัสบดีครับเก้าโมงเช้า ถึงสิบโมงเช้าโดยประมาณครับ วันนี้คงต้องลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีมีความสุขแล้วกลับมาติดตามรายการกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สายลมพัดเย็นพรางพราวนา